สียบตูดมันไว้แล้วก็บ่เสียบปลั๊กพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอาลงไปโลด เล็บมือนางแกะเองนะคะพ่อแม่พี่น้องฟ้าว โซยเลย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตำเล็บมือนางส้มตำเล็บมือนางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันดับแรกเขาก็ใส่มะเขือเทศราชินีพ่อแม่พี่น้องค่ะมะเขือเทศสีแดงบ่มีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะก็เลยได้ใส่สีส้มค่ะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าสีเหลืองค่ะหวานส้มคือยังกันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ตามด้วยชูรสค่ะพ่อแม่พี่น้องใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยแล้วแต่ผู้มักนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะพอใส่ชูรสเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่น้ำปลาร้าค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้กินน้ำปลาร้าสองสูตรนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใส่กินสองสูตรค่ะพ่อแม่พี่น้องให้เพิ่มความนัวค่ะอันละค่ะสิริพรกับปลาร้าพิมพ์ลิพายค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแซ่บแซ่บกินแล้วติดใจเลยแม่พ่อแม่พี่น้องค่ะบ่เปลี่ยนเลยค่ะตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนแล้วก็มะนาวค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะใส่มะนาวจากสองเปียงค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพิ่มความเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหั่นละค่ะแล้วก็ยั่วยั่วยั่วให้เครื่องทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วแล้วก็ซิมมา พอดีไปพ่อแม่พี่น้องโอ้ยว้าวแล้วก็น้ำลายเหี่ยค่ะพ่อพี่น้องค่ะน้ำลายแตกน้ำค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะตามด้วยใส่เส้นมะละกอลงไปพ่อแม่พี่น้องค่ะใส่เส้นมะละกอลงไปค่ะที่เฮาสับสับสับไปนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหันละค่ะแล้วก็มายั่วค่ะพ่อพี่น้องค่ะยั่วทุกอย่างให้เข้ากันพ่อแม่พี่น้องตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะยั่ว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 ลงไปโอ้มื้อนี้ใส่กล้องอันนี้รู้สึกว่าไฟมันบ่ค่อยสว่างไหมค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หันละค่ะอู้สีสันแม่พี่น้องว้าวแล้วก็น้ำลายเหี่ยน้ำพ่อแม่พี่น้องค่ะหันละค่ะเก็บสากเก็บอันนี้ก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะพอเก็บสากเรียบร้อยแล้วก็มาใส่อันนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเล็บมือนางที่เราทำการแกะเองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่แกะนางแกะว่าสันพ่อแม่พี่น้องค่ะหันละค่ะก็มาคลุกลิกคลุกลิกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ น้ำลายแตกพ่อแม่พี่น้องค่ะไปเลยค่ะไปกินกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเสร็จเรียบร้อยสีสันมื้อนี้บ่เอาเผ็ดปานใดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะไปกินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะเมิดสุขูสุคนค่ะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศมาค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากิน ตำส้มตำเล็บมือนางพ่อแม่พี่น้องเล็บมือนางแกะเองนะคะพ่อแม่พี่น้องฟ้าวกินค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแบตเตอรี่จะหมดลืมชาร์จแบตเตอรี่พ่อแม่พี่น้องอุ้ยเอาไปเสียบตูดมันไว้แล้วก็บ่เสียบปลั๊กพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาลงไปโลด กินกับนี่ค่ะ อ่าอีหยังก็แคบหมูเพิ่มให้น้องมาค่ะมา วางเถอะนะ วางเลยบอก อืมกินกับผักลืมผัวค่ะพ่อแม่น้องค่ะกินแล้วจะได้ลืมผัวบอ มาค่ะมากับลูกเนียงด้วยค่ะ อืมอันดับแรกเลยจะซอยนี่ก่อน อืมน้ำอยู่ใส่เนาะ น้ำตำหุง เพื่อนน้อง อือหือ ซอยเลย อืม ลูกเนียงลูกเนียง พอกิน แบตจะหมดก่อนเหลือแค่ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองพ่อแม่น้อง อืม ผักลืมผัวแต่ผักไปเพื่อเอิ้นว่าผักผักน้ำพ่อแม่น้องค่ะ อืม มันนี้บ่เอาเผ็ดนะค่ะ อืม อากาศร้อนอ้าวค่ะ ไม่ได้ด้วยอวบ กินกับ ลาบกับข้าวดีเด้อพ่อแม่น้องกินข้าวหอมค่ะ เสียงโทรศัพท์บ่ค่อยชัดปานใดพ่อแม่น้องค่ะเพราะว่าแบตมันใกล้หมดแล้ว น้ำ อืมครับ ล้างไก่ดีอืม อืมอืมลูกเนียง เนื้อกำลังได้ดีประมาณ เนื้อกำลังพอดีกรอบๆอืม สวยค่ะ งามบ่ค่ะ แกะเองเนี่ย ตีนไก่นี่แซงไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อคืนนี่ค่ะแล้วก็เลิกงานมา ก็มาแกะค่ะพี่น้องค่ะ แกะง่ายค่ะต้มประมาณสามสิบนาทีพี่น้องแล้วก็แช่ไว้เลย แปดชั่วโมงเนาะโอ้จนเลิกงานสิบสองชั่วโมง อืม อืม อืมแซ่บพี่น้อง ช่วงนี้เฮ็ดงานพ่อพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนช่วงนี้อากาศฮ้อนขนาดโอ้ย สิอ่อนตีนไก่ มีแต่ตีนใหญ่ๆฟังพี่น้องค่ะ ช่วงนี้เกาหลีเขาตรวจเข้มเนาะพ่อแม่น้อง เขายากแล้วพ่อแม่น้องค่ะ ต้องลงทะลอกทะเบียนพ่อแม่น้องค่ะ หลายอย่างหลายแนว จ้ามันน้องขอจะได้บินเมื่อใดพ่อน้อง มันเขายากมันสิ อืมพี่น้องแซ่บไหม ตั้ง ผักลืมผัวกินแล้วลืมผัวเนาะพี่น้องตื่นขึ้นมาลืมผัวเนาะ อืม โคกนี่กำลังพอดีพี่น้องแซ่บ มะเขือราชินี สีเหลืองพ่อแม่น้อง สีแดงหมดค่ะบ่มี อืมแต่สะอึกนิดหนึ่ง อืม อืม หมดแล้วพ่อน้อง สดน้ำก่อนนะคะ อืม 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 เอาค่ะพ่อแม่น้องจะไปละ เหลือแต่มักเล่นค่ะพ่อแม่น้องค่ะมะเขือเทศ เล็มกินอันนี้ให้เมิดกันเลยเหลือดักน้อยอยู่ อืม จะไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกดซับตะไคร้อืม ครับหนูติดฟันพ่อน้อง อืม อืม กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาว Nattacha_Rพากินน้ำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ขอฝากอีกแฟนเพจหนึ่งแฟนเพจของแฟนเพจ Facebook ของสาว Nattacha_Rพากินเขามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะไปแล้วค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆทุกผู้ทุกคนที่สนับสนุนช่อง Nattacha_Rพากินนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆค่ะขอบพระคุณค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย